ครับ เสร็จแล้วครับผม งานเล็ม เตรียมส่งลูกค้าครับ หน้าเพชรครับ มองให้เป็นเหลี่ยมเพชรหน่อยนะครับ หลังลูกค้าเรียบครับ จะเตรียมส่งงานครับผม ได้อะไรตังค์แล้วครับผม องค์นี้องค์เดียวก็ หลายร้อยแล้วครับ อาชีพที่ยั่งยืนครับผม เวลาเราเกษียณ เวลาเราตกงาน รับเลี่ยมได้ครับผม ฝึกไว้ครับ หากินไปวันๆครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม ส่งงานแล้วครับผม